กราบทักทายสบายดีพี่น้องเบิดทุกคนเนาะ มื้อนี้เข้าครัวคือเก่าพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็มีไก่ ได้ไก่มาพี่น้องเอ้ย ไก่ในสวนตัวนี้ ในคอกตัวนี้แหละพี่น้องเอ้ย เพราะว่าก็สิมาต้มพี่น้องเอ้ย ต้มไก่ใส่ขิง ใส่ใบขิงนี่ ใบขิงพี่น้อง นี่เครื่องปรุงเฮาใบขิง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนี่คือเก่าเลยนะพี่น้องเอ้ย ตะไคร้เนาะ ใส่ใบขิงเนี่ยก็ใส่หน่อไม้ต้มพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ก็หน่อไม้ในสวน ทุกอย่างเป็นของในสวนเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเค ต้มแซ่บๆ พี่น้องเอ้ยเนาะ ไก่บ้านนะพี่น้อง โอ้ย แมงวันก็บ่ได้รับเชิญเลย โอเค เริ่มเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ย เครื่องปรุงเฮาบ่มีหยังหลายดอก มีหัวนกเขากับมะขามเปียก กระเทียม ขิง พริก ไอ้เขือเทศ หัวข่า หัวขิง ใบมะกรูดเนาะ โอเค เริ่มเลยบัดนี้พี่น้อง ต้มแซ่บๆ เอาข้างหม้อเลยบัดนี้ นะ เครื่องที่เราเตรียมไว้ เอาลงเลยบาดนี้ นี่ ลงหม้อเลย ต้มไปก่อนพี่น้องเอ้ย กะว่าออกสีแล้วจั่งเอาไก่ลงเนาะ ให้เครื่องมันออกก่อน ก่อนอื่นเฮาก็ปรุงเครื่องก่อนพี่น้องเอ้ย เกลือลงเลย ผงนัวพี่น้อง ใส่หลายนัวหลาย ตามด้วยผงปรุงรสพี่น้องเอ้ย เกลือรสดีแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ โอเค เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เครื่องออกแล้ว ไก่ที่เราเตรียมไว้พี่น้อง ต้มเบิดโตเลย โตบ่น้อยบ่ใหญ่ โตพอดีกินพี่น้องเอ้ย เอาลงเลยบาดนี้ นี่ ลงเลย ห้ามคนเด้อพี่น้องเด้อ ปรุงเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย นี่บาดนี้ เอาหน่อไม้ลงบาดนี้พี่น้องเอ้ย หน่อไม้เฮาต้มจืดแล้วลงเลย เครื่องของวัตถุอยู่ในบ้านเบิดพี่น้องเอ้ย บ่ได้ซื้อเนาะ ซื้อแต่เป็นบางอย่าง ผงชูรสจังซี่ เฮาเฮ็ดบ่ได้เด้เนาะ ผักนางอ่างไห้ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดครบอยู่เฮือนนี่ เบิด บ่ได้ปลูกได้กินนี่พี่น้องเอ้ย บ่ได้ค่อยได้ซื้อแล้วเนาะ เป็ดไก่เฮาก็มี ปูปลาเฮาก็มี กบก็มี ปลามันเดือดจักหน่อยก็สิปรุงแล้วพี่น้องเอ้ย ปาด พี่น้องเอ้ย ตักแล้ว แล้ว ได้แล้วพี่น้องเอ้ย นี่ ตับ เฮ็ดแล้วก็สิแบ่งไปให้คุณยายเพิ่นนำได้พี่น้องเอ้ย ถ้วยหนึ่งเนาะ เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อน รสชาติสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย มา ขั้นตอนสุดท้าย เนี่ย ใบขิงพี่น้อง ใบขิงกับใบผักชีฝรั่ง เอาลงเลยบาดนี้ นี่ หอมใบขิงพี่น้องเอ้ย ต้มหน่อไม้ใส่ใบขิง ต้มไก่ใส่หน่อไม้ใส่ใบขิงพี่น้อง โอเค ปรุงบาดนี้ พี่น้องเอ้ย นี่ มีทั้งไส้ทั้งพุง ทั้งเครื่องในเนาะ มา พร้อมเสิร์ฟบัดนี้พี่น้อง ปาดโธ่ นี่พี่น้อง ตับ นี่ ตับ ตักไปเฮือนได้ ให้ยายเพิ่นถ้วยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เนาะ นี่ เอาน้ำลงบัดนี้ พี่น้องเอ้ย แซ่บได้เลยสูตรนี้พี่น้องเอ้ย
โดย แม่น
นี่เห็นบ่ มา มาพี่น้องมา เรียบร้อย นี่ อาหารเฮา ทางนี้ก็เป็นแจ่วเขาพี่น้องเอ้ย แจ่วบักนาวพี่น้องเอ้ย แจ่วส้มบักนาว ปาดพี่น้อง เรียบร้อยนะ เฮ็ดบ่หลายพี่น้อง เฮ็ดเองก็เหลือเนาะ นี่จี่กระเทียม พริก มี น้ำปลา ผงชูรสที่นั่นแหละพี่น้องเอ้ยบักนาวโอเค เรียบร้อยพี่น้องอาหารเฮามามาพี่น้องมากินนำกันพี่น้องนี่แจ่วทั้งถ้วยนี่ก็เก็บไว้สิเอามื้อให้แม่เฒ่าเพิ่นเนาะ แม่เฒ่ากับน้องทองโอเคมากินน้ำแซ่บๆนำกันพี่น้อง พี่น้องเอ้ยเบิ่ง ทีมหน่อไม้ นี่ โอ้
งานเรื่องเบื่อ
หอมใบขิงหน่อยเอ้ยแซ่บ เอาเลยตับเอาแล้วข้างในเลย ตับให้น้องนัดตับ เอาสบายดีพี่น้องกัน แซ่บบ่ลูก เจ็บแขว ไปเฮ็ดแขว
เออเพิ่นไปลกแขว
ไปเฮ็ดแขวมากันลกออกสองเล่มพุ่นพี่น้องเอ้ยว่า
สบายดีจ้าพี่น้อง
ไปเฮ็ดแขวครับลกขังเทิงนี่สองซีกเนี่ยกินหยังกันยาก ลกออกสองขาแล้วก็สิดึงเขาอาจารย์โอ้แล้วอย่างงามก็เอาเลยลูกเอ้ยอย่างงามไปเลยแสบอยู่วะ
หอมขิง อืม
ฮะ
หอมขิง
ไก่
หน่อไม้ก็แซ่บ
ในลกในขอกเขาเอง ดอกไม้ก็ดอกไม้เขาเอง พักนั่งหาบ่ยากพี่น้องเอ้ย หัวตะไคร้ใบมะกรูดเครื่องปรุงนี่ครบ เนี่ย
สมคักเนาะ
ตับไปให้ย่ายถ้วยหนึ่ง อีโตนแล้วให้แล้วกินแซ่บๆสดแซ่บๆเพราะว่าไปอยู่หันกินฝีมือน้องทอง
ให้แม่เฒ่าแล้วอีต้นเรา
<laughs> มื้อเช้าเฮ็ดหยังกิน
อืม อืม
ฮะ
กบ
ป่นกบ
แม่จะพากันกินกบเขาสิดีจากเพิ่นได้
<laughs> มีแต่น้องทองเฮ็ดให้กินได้อยู่พุ่นเอา
โอเคนะ
น้องทองก็โอเคเก่งแล้ว
โอ้เราเก่งคือหยังเนี่ย
เฮ็ดกินเฮ็ดอยากเรียบร้อย ครบ
ถูกใจแม่เฒ่าหยังวะ
ถึกใจไม่เท่า ว่าเลยผ่านการฝึกอบรมจาก นางน้อยก็ ผ่าน เนาะพี่น้องเนาะ จากนางแฟมิลี่
อืม
<laughs> เอามากินข้าวพี่น้องเลย มีสายมีพุ่งป้า
โอ้เสียงยังปิดๆบ่มา
แซ่บบ่หน่อยแซ่บบ่ แซ่บบ่เฮ็ดให้กินน่ะ
ครับ ดุไปในใครแน่ ปิดมาเฮ้ย หลบด้วยเสียงนี่นะ
หอมเนาะ
หลบด้วยเสียงนี่ได้
ติดลิขสิทธิ์
เออแดงได้
เสียงว่อๆนี่ติดลิขสิทธิ์ได้หน่อยเมื่อกี้รถไอ้
บ่แม่นบ่ได้
รถโรงหมอ
อืม
เสียงว่อ
เขาบอกให้มี
ของโรงหมอเนี่ยมันก็สิติดลิขสิทธิ์ ติดแดงเลยแหละ เนาะ ฮะ กินน้ำกันพี่น้องเลย แซ่บๆง่ายๆพี่น้องเลย
อืม60 69
เอากินข้าวกินมา
31 เป็น
นั่งที่มาสิ อย่าง
ອັນນີ້ນ້ອຍກໍແຊບເດີ ສະບາຍດີເດີ.
ໂທລະສັບຄືສີ
ຍັງບໍ່ພໍ
<laughs>
ໄປ ເຂົ້າໄປທອນອີກກ່ອນ.
ເອົາມາໃສ່
ຕອນ 31 ດຽວ ເອົາອີກ ເອົາອີກ 69 ອັນນີ້ 6 ເນາະ 8 10 1,000.
ກິນສາມພໍ່ລູກ ບໍ່ມີບ່ວງກາງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ໂອເຄ ຂອບໃຈ thank you.
ມີບ່ວງກາງ.
69 1,000.
ກິນເຂົ້າແລ້ວກໍເຂົ້າໄປເຮືອນໃນ.
ເອີ ເຂົ້າໄປອັນ
ຫາເພິ່ນນະ. ເມື່ອຄືນນີ້ເພິ່ນໂທຫາ ໄອ້ນ້ອງທອງໂທຫາພໍ່ຫວັນ ເພິ່ນວ່າຊິເວົ້າຫຍັງວ່າກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່ ຖາມກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່ ແມ່ເຖົ້າກໍໄດ້.
ລາວກໍບໍ່ມີອັນນັ້ນທີ່ເພິ່ງແລ້ວກັນເນາະ ເປັນຫຼັກໃຫ້ລາວເລື່ອງຂອງເລື່ອງ ອາໄສເຂີຍນີ້ແຫຼະ. ເຂີຍອື່ນເຂົາກໍບໍ່ໄດ້ວົນນຳເດ້ ເຂົາກໍໄປຫາເງິນໝົດເດ້ ເຂົາພີ່ນ້ອງ ເຂົາກໍໄປຫາເງິນຫາຄຳບໍ່ຕິໄດ້ນີ້ລະ ພີ່ນ້ອງ. ເຂົ້າມາເຖົ້າກໍບໍ່ໄດ້ໄດ້ ແມ່ນໄດ໋.
ຄັກໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຊບບໍ່ອີ່ຫຼ້າ?
ອັນວ່າແລ້ວເຂົາຄວນບໍ່ຕົກໃຈ.
ແຊບໂລດ.
ແມ່ນບໍ່?
ແຊບເວີຍ.
ທຸກຄັ້ງເລີຍ ຄັນເຂົ້າຄົວບໍ່ຕ້ອງຕົກໃຈ.
ນ້ອງນັດເຮົາເຮັດວຽກເຮືອນວຽກຊານລຽບຮ້ອຍ ລ້າງຖ້ວຍຊັກເຄື່ອງ. ອາໂກ ເສຍດາຍເດ້. ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງ ເຈົ້າຖິ່ນເຈົ້າຖານຢາກກິນນຳແລ້ວ.
ແຕ່ຫຼຸດມືໄວ້ໃຫ້ຫຼຸດມື.
ເອີ
ວ່າແຕ່ທີ່ຈະທາຍຍາກ.
ໜໍ່ໄມ້ເຮົາກິນແທບຊິຄູ່ມື້ເນາະ ບໍ່ສົມກໍເຮັດນັ້ນເຮັດນີ້ເນາະ.
ເຮັດໄປແລ້ວເມື່ອຍກໍຍາກຢູ່ເດີ.
ພໍໄດ້ແກ້ຢູ່ເນາະ.
ກໍຊື້ຂີງມາຈະປູກເນາະ. ຈະປູກກໍຄັກເນາະ.
ປູກນັ້ນເດ້. ໄກ່ມັນມາ
ຕາມມາປູກ ຕາມມາປູກກໍດີ.
ເອົາກະຕ່າເຂົ້າທາງ ຮາກມັນລົງເລິກວ່າ.
ພໍດີກິນເນາະ. ສ່ຳນີ້ແຫຼະກະປິ.
ເອີ ສ່ຳນີ້ແຫຼະພໍດີ. ເຂົ້າໄດ້ບໍ່ແຊບໄດ້ບັດນີ້.
ຕ້ອງຢູ່ຕະຫຼາດກໍຫຼາຍແລ້ວ ກົບໜ້າ.
ຖືກໆເລີຍ.
ຖືກບໍ່?
ມັນພູດ 20,000 15,000.
ອ້າວ ບໍ່
ບໍ່ຢາກປານໃດ ບໍ່ຢາກກົບ. ຍາມນີ້ມັນຫຼາຍເອີຍ ມັນກ່ຽວເຂົ້າພຸ້ນແຫຼະ ມັນໄປອຶດກົບໄປຈັ່ງໃດກັນເນາະ.
ຍາມເຂົາໃສ່ເບັດກົບເດ້. ຍັງເດີ
ຍັງແບ່ງມາເທົ່າລະ.
ແບ່ງຕັກ ຕັກຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ.
ສາມຄົນ ສີ່ຄົນ.
ກິນເລີຍ ກິນເອົາໄດ້ ເອົາມາກິນເນາະ.
ອາບນ້ຳກັນແລ້ວ ເມືອພຸ້ນເລີຍເດ້ ເມືອເຂົາລີບມາ.
ຕໍ່ເຮືອນບໍ່?
ມາເຂົ້າເຮືອນມາກິນ ນອນຢູ່ລູກເດີ.
ສຸດຍອດເລີຍ. ມາ ລາກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບເນາະ. ຂອບໃຈທຸກໄລທຸກເມັ້ນພີ່ນ້ອງ ຂອບໃຈທຸກກຳລັງໃຈ ຄລິບໜ້າເຈີກັນເນາະ ສະບາຍດີ.